ไหนก่อนอีหล่า อีหล่าเพิ่นว่าไหนก่อนลูกไหนก่อน
ฮะ
เดี๋ยวพอไหวเดี๋ยวจะถามข่อยบ่ทันได้ตั้งกล้อง
ลืมแล้ว
ฮะ
อย่าพาอีดะ
อ่า อืม
ไป
อัน
ตัวแรกอะ
ย่าบอกแค่เดียวตัวใดก่อน
ว่าไหน
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ดีกว่า
เป็นตัวไหนเอาตัวไหน
ว้าย
ว้ายตัวใดบัดนี้
ล่ะลูกตัวไหนล่ะเอา
ตัวใหม่กะ190
อืม
190
190ตัวเก้า150เพิ่นบอกมารอบหนึ่ง150ว่า เอา
บ่อันนั้นดอกเว้าแล้วซ้ำนี่ล่ะ
เอา เอาละครับเอา
เอาละบาทนี่ค่ะเด็กอัศจรรย์เนาะบอกเลขถือสู้งวดเด้อค่ะ FC นี่
ซ้ำนี่เอาได้แล้วครับเนาะ เด็ก ครับ นี่ อยู่กับคุณแม่เด้อครับคุณแม่คุณยายครับนี่
ยายค่ะยาย
เอาเป็นคุณยายเนาะครับเนาะ
คุณยายแม่เพิ่นอยู่ไสล่ะค่ะ
ค่ะ แม่เกี่ยวเขาฟัง
โอ
แม่เกี่ยวค่ะ
้ บ่เป็นหยังนะครับขออนุญาตถ่ายทำเด้อครับเด้อ
จ้าจ้าจ้าว่าเป็นหยังค่ะ
190 เด้อเนาะ
ครับ ครับ
สรุป190กับ150นั่นบ่
ได้ยินบ่ล่ะ
เพิ่นบอก
เนาะอีหล่าเนาะ
โอเค
เอา เอาตามนี้นะครับเบอร์ FC ครับ
ค่ะเอาเด็ก
ค่
ขอบคุณ
อัศจรรย์
หลายครับ
ะ
เนาะค่ะ FC เอาลองพิจารณาเบิ่งค่ะเด็กอัศจรรย์เนาะ
อันคุณยายครับอันคือ เพิ่นอันเคยเว้าจั่งซี้เทียบบ่ครับ
โอ้เพิ่นก็โดนๆจังบอกเทื่อนึงก็ถูกอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
โอ้
ถูกอยู่
แต่ว่าแม่น
แม่นค่ะแต่ว่าเพิ่นแต่กี้เพิ่นอยู่นำย่าเพิ่นอยู่
เกี่ยวออก
อันนั่นพุ่นน่ะ เพิ่นอยู่นำย่าเพิ่นพุ่นแม่อยู่ไสก่อน
เกี่ยวออก เอาเกี่ยวออกกันได้แล้วเอาเกี่ยวออก มันสิตีลิขสิทธิ์
อยู่นำย่าอยู่อุตรดิตถ์ย่าเพิ่นถูกทุกงวดแต่พัดเพิ่นเว้าเป็น
อืม โอ้ ครับผมครับอืม
วันนี้ก็เลยเอามา
อืม
ก็เลยเอามาเพิ่นแยกทางกันพ่อกับแม่แยกทางกัน
อืมโอ้ครับ
โอ
ก็เลยเอามา
อืมๆ อื้ม
เพิ่น
อยู่นำเพิ่นก็นี่ล่ะแต่ปู่อันเพิ่นมาบอกนั่นล่ะที่เพิ่นมาสุดนั่นล่ะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้ว
อืมโอ
บัด้นี้อยากสอบถามคุณแม่ถือเลขมาจากงวดละค่ะกับปูอยู่นี่
<laughs> ว่าแต่ได้สองงวดหนึ่ง
โอ้ได้สองงวด
สองงวดเนาะ
ค่ะบ่ได้หลายเพราะว่าบ่มีหมากซื้อนำเพิ่น
อืม อืม โอ้ครับอืม
โอ้ ค่ะก็ยังดีเนาะค่ะนี่คือปูศรีสัตนาคราชเนาะ
ค่ะ ก็คือบ่กล้า
ตั้งแต่ปัดเฮามาอยู่นี่นี่เพิ่งได้สองงวดแม่นบ่ครับ
ค่ะเพราะว่าแต่กี้บ่ทันได้เป็นศิษย์ของ บ่ทันได้เป็นศิษย์ของพ่อเพิ่น
โอ
เป็นของน้องชายเพิ่น
้ อ๋อๆครับ
บัดนี้พอดีปีนี้เพิ่นก็เลยอันได้เป็นศิษย์ของเพิ่นเพิ่นน้องเพิ่นขายให้
โอ
ก็เล้ยได้เป็นศิษย์ของเพิ่
ครับ
ค่ะ
น
อืมอือ
ว่าอยู่มารอบก่อนเห็นคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อว่าจะเลี้ยงงัวดีดี
แต่กี้บ่ทันได้เป็นศิษย์ ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้เป็นศิษย์ของอันไทเฮือนหั้นนะ
ครับ
ยังเป็นศิษย์ของน้องชาย
ครับ
มันเป็น
อืม
หม้องนี่เป็นของเพิ่น
ครับ
บัดนี้พ่อมาอยู่แล้วอาจเพิ่นสิมาให้เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะเพราะว่า ก็บำเพ็ญเพียรหั้นนะ
ครับ
เว้าโลดก็บำเพ็ญเพียรอยู่บ่ได้อันนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
บ่ได้หลอกได้ลวงดอกเพราะว่าถือศีลกินเจอยู่เนาะก็บ่ได้อันนี้กันก็แล้วแต่สิพากันพิจารณาเอา
ค่ะ
ครับผมครับ
พิจารณาเบิ่งอันนี้เมื่อกี้บอกแอดมินเนาะเอา
ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับ
เงินให้ฮะเพิ่นว่าอัน
อืม
ค่ะ
ให้50 บาทพอไว้ให้20 บาท
ค่ะ
กำลังสิย่างหนีบอกเลขบ่เลยว่า
อืม
เลขบ่มีให้จักโต ก็ <laughs> เลยหัวขวนกัน
เออ เออก็
บัดนี้พ่อกำลังสิย่างหนีเนาะคุณแม่
จ้ะ
เพิ่นห้องน้ำคนเลขฟันเที่ยเดียวเท่านั้นล่ะ150เพิ่นว่า
อืมครับผม
รู้จักบ่บัดนี้
ที่แรกได้นี่
เออเออเออ
ฮู้จักบ่ซั่น
พ่อใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่รู้นำพ่อใหญ่เพิ่นเดะนี่
อืม
พ่อใหญ่เพิ่นซื้อ105
โอ
ว้า
้
ยตัวเดียวกัน
อืม
เพิ่นเห็นอยู่ต้น
น้องนาเดียใช่ไหมครับ
เพิ่นเห็นอยู่ต้นสะโนดพ่อใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นเห็นอยู่ต้นสะโนดอันต้นนั้น
อืม อืมครับ ต้นนี้บ่ครับ
ต้นพอก
ใช่ไหม
ต้นพอกไงนี่
นั่นค่ะแม่นเ
อ๋อ
ใช่ค่ะว่าซั่น
พิ่นก็เลยซื้อเอา
อืมครับผม
เพิ่นซื้อไว้แล้วล่ะ
150ใช่ไหม
อืม
แม่นบ่ โอเคเนาะ เอ้ยบาดนี้ได้ก็สิมาชุดสวยๆมาให้เด้บาดนี้
ครับ แต่ว่าพอไว้ย่างไปบางหันก็เห็นแล้วล่ะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ทันได้บอกไผ
จ้ะ
พอได้อีหลาเว้าปุ๊บก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นว่าคือตรงกับเจ้าของเห็นแท้ว่าซั่น
พ่อไว้ก็เห็นติ
แม่น
เพราะว่าเห็น90
โอ
อยู่ต้นพอก
จ้ะ
้ค่ะ
เพิ่นนั่น ไทเรือนเพิ่นเห็น
อืม
เพิ่นมาเขาเจ้ามาขอนี่ล่ะ
ครับผม
มาขอแล้วก็ล่างหนึ่งก็ว่า22272อีกล่างหนึ่งก็ว่า81แม่นบ่
ครับผม
บัดทีนี้เพิ่นก็หนีเมือหมดแล้วก็เลยพากันลงมาคุยกัน
อืม
ก็เลยว่าปู่อย่าให้เขาเจ้า พลาดเด้อก็ขอให้เขาเจ้าได้แหน่
อืม
ค่ะอยากสร้างอยากแปลงอยากเป็น ผู้อันนี้อยากให้เป็น หม้องปฏิบัติธรรมก็ให้เขาเจ้าได้ถ้า
ครับ
คนเฮามนุษย์โลกมันก็ต้องมีปัจจัยแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
สิมาทึกทักเอาโลดมันก็เป็นบ่ได้
แม่นค่ะ
อืม
ก็เลย
อืม
เพิ่นก็เลยมานั่งเพิ่นก็เลยเหลียวไปเพิ่นก็เลยเห็น
อืม
105เพิ่นซื้อไว้แล้วล่ะ 100
เป็นตาของน้องแม่นบ่ค่ะ
โอ้ 10
แม่นค่ะ
น้องชื่อหยังค่ะ
ซื้อนาเดีย
โอ้น้องนาเดียนะคะ
ซื้อหน้าเดียโอ้ครับ
อันนี้เราบ่รู้ <laughs> บ่รู้เด้
แล้วบัดนี้น้องบอกเมื่อกี้นี่คือบ่ฮู้น้ำตาเลยแม่นบ่
บ่ได้ฮู้จั่งใดเนาะพ่อใหญ่ก็ซื้ออยู่ต่างหาก
ครับ
เอ้
เมื่อ
<laughs>
ยบ่
กี้ไปไกลแล้วผมวิ่งกลับมาเลย
เจ้าจังว่าก็
เออ
เออ
เลยเอ้าซั่นดอกว่ามันฮู้ได้จั่งใดว่าพ่อ
โอปัวเลยแล่นกลับมา
เออครับผมอืม
ใหญ่มันซื้อตัวนี้
เพิ่นบอก150แต่ว่าพ่อใหญ่ซื้อไว้105
จ้ะ แม่นค่ะ
บัดนี้น้องนาเดียจักขวบค่ะคุณแม่
จักปีละน้อย
4 ปีกว่าเฮ้อน้องพิมพ์ก็4 ปี
4ปีกว่า หนู
พอๆกับน้องฟิล์มเลย
มาพอๆกันเลย
เด็กรุ่นนี้บอกเลขแม่นๆเลยค่ะคุณแม่
อืมเออ
ค่ะ
โอ้ครับอืมื
อ มค่ะเอาพอเด็ก
เดือนธันวาคมค่ะ
ครับ
อัศจรรย์อีกคนนึงแล้ว
พ่อ พ่อเด็กสาวอดอัศจรรย์นะครับเนาะ
กำลังสิย่างหนีเนาะพ่อไหวเนาะค่ะเนาะเอา
เออแม่นอยู่เออ
ตะโกนบอก
ถามพ่อ
อืม
เลย
ไหวเบิ่งพ่อไหวเล่นกล้องถือกล้อง
ครับ ต้องถือกล้องแล่นกลับขึ้นมานะครับ <laughs> เออ
แอดมินสิแบกกล้องเล่น
เออ เพราะว่าได้ยินเสียงเว้าปุ๊บนี่ต้องมาถ้าได้ช็อตเลยตั้งแต่ที่แรกนี่คือสิคักเนาะครับเนาะอันตรงที่น้องเว้าว่าที่แรกกัน
เออ ตั้งกล้องบ่ทันน้อง
อันว่าจังไดก่อนลูกหลาว่าจังไดก่อนที่แรก
ที่แรกว่า150บ่
บ่อันที่แรกว่าฝันอีหยังก่อนลูก
ฟันว่างได้ก็
พันว่า ย่าบอกเด็ก ฝันว่าย่าบอกเลข170
เอา <laughs> ไปอีกแล้วบัดนี้
ไปอีกแล้ว
ย่าบอก
โอ้มีหลายตัวอยู่ย่าบอก
ย่าบอกหลายตัว FC เอ้ยบาทนี่จับก่อน
โอ้
เอาตัวใดก็ให้ถือด้วยงาเอ้ย
เออเอาบอก
เอาตัวเน้นๆดู
ย่างามบ่ย่าผู้งามบ่
ย่าเป็นผู้จังไดลูกย่างามบ่แต่งตัวแบบไรลูก
แต่งตัวงามอยู่
แต่งตัวงามอยู่
ยาพญานาคบ่หรือยาหยัง
แม่นาคพญานาค
โอ้ยอีหลาเห็นยาพญานาคสีหยัง
เพิ่น
สีเขียว
สีเขียวตัว
สีเขียวตัวว่าซั่น
เอาดีๆ
เพิ่นมาหาบ่ลูก เพิ่นขึ้นมาหาบ่ เพิ่นมาหาอีหล่าอีหล่าเลยเห็นเพิ่น โอ้
ได้เพิ่มอีกแล้วเอาถามหลายสิได้หลายคนนี้
เพิ่นแฮงงาม
FC
ครับ
เอา
ครับกำลังเกี่ยวเข่าอยู่เลยครับเด้อ
ใจน้องหน้าเดียเด้อค่ะ
ครับนี่ ส่วนต้นไม้ตัวนั้นเนาะครับเนาะ
เจอของแท้แล้วได้แบบบังเอิญค่ะ
เดี๋ยว พ่อสอยสิผ้ายางไปเบิ่งครับสิเห็นคือกันบ่ครับโตที่น้องบอกนะครับเนาะ190ครับ
น้องหน้าเดียบอก
น้องนาเดียบอก จากฟังอย่างปากน้องนาเดียคือคำแรกคือเป็น190นะครับเด้อแต่ว่าพอสวัยเห็น พอสวัยเห็นอยู่ต้นพอก เป็นเลข90ครับแต่ว่าตรงกลางหันตีบอกว่าเป็นอย่าง นะครับเนาะ ตีบอกว่าเป็นอย่างเพราะว่าไปขอปูแล้วว่าจะ ปิดจะบังให้เปิดหูเปิดตานะครับเนาะแต่บ้านเฮาสิบ่เบิ่งว่าสิเป็นตัวเดียวกันครับ น้องนาเดียบอครับเนาะ FC ครับ เอาเดี๋ยวสิขยายเบิ่งนะครับเด้อสิเห็นเป็นคือกันบ่ ครับเดี๋ยวนี้พ่อไสวก็ขึ้นภาพนิ่งไว้ให้เด้อ FC ครับเบิ่งเอาครับว่ามันเป็น190ตรงกับเลขของน้องนาเดียบอกเลยครับ FC ครับเอาอันนี้ก็ให้เบิ่งเอาคักๆนะครับเด้อใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเพียงเป็นทำแค่เป็นเพียงแค่แนวทางซื่อครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างขอขอบคุณครับให้ FC เบิ่งเอาครับบัดนี้ครับ เนาะ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเห็นอยู่วางนี่แหละครับ แต่ว่าสิเป็นตัวเดียวกันบ่หันก็ขึ้นอยู่กับสายตาเด้อครับเด้อ FC ครับ เห็นเป็น เอา190นี่เลยครับ FC ครับ 190อีหลีครับ FC ครับ อยู่ต้นไม้นะครับเด้อ FC เอา แม่นแล้วครับแม่นแล้วครับ FC ครับโตเดียวกับน้องบอกเลยครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ FC เพียง ทางช่องทำเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อกับบริษัทสนับสนุนให้เล่นการพนันอย่างจังยานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อมาเจอน้องนาเดียโดยบังเอิญครับแต่ที่มา ขอโชคขอลาภแล้วก็น้องนาเดียก็หลุดปากมาบอกนะครับเนาะก็เลย ต้องเอาให้ถ่ายทำให้ FC เบิ่งครับ สำหรับ อยู่ที่ บ่อเพิ่นเอิ้นบ่อน้ำ บ่อน้ำ บ่อน้ำอีหยังเนาะเนาะจะไปถามจักหน่อยก่อนครับเนาะ ครับนี่ก็คือ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังอยู่พุ่นนะ โอ้ยอ่อนซ้อนข้าวเหลืองอารามงามดีครับ อันบ่อนี่บ่อเพิ่นเอิ้นบ่อหยังครับแรกๆเลย
แต่แรกๆเพิ่นก็ปู่ศรีสุทโธล่ะ
อ๋อ
อืม
ปีบ่อน้ำ
อีหลาระวังแตนลูกมาเร็ว
บ่อพญานาคโลดพ่อ
บ่อพญานาค
บ่อพญานาค
บ่อน้ำพญานาคบ่อพญานาคโพ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำ ขั้นที่ศักดิ์สิทธิ์กะสิยังไงนะ
อ๋อก็ศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขามาตักเอาน้ำไปเฮ็ดอัน
บ่ ติ
เออ
บ่
น้ำมนต์ตลอด
แต่
โอ้
เขาเจ้าก็ที่มาเอาไปนะเขาเจ้า
ค่ะ อืมเพิ่นยบลงเองนะ
ครับ
พ่อต้องมาห
อืม
ก็แต่เห็น
อืม
น้าแล้งเนาะ
หน้าแล้งเป็นสี
อืม
ที่
ฟ้าเลยน้ำจะบ่บก
เป็นสีมรกต
โอ้
เลย
เลยไหม
ครับ
อืม
เอาแต่กี้นะเพราะว่าเพิ่นดูแลเพิ่นเป็นว่าปู่ศรีสุทโธบัดที่นี้เพิ่นก็ดังแล้วล่ะสุดนั่น
ครับ ครับ
ก็เลยเซายุบไปบัดนี้ก็เลยมาเพิ่นเลยมาเขียนชื่อให้ใหม่
อืม
บ่แม่นเด้อบ่แม่นปู่ศรีสุทโธเพิ่นเขียนชื่อให้เองเด้เพิ่นมาเขียนชื่อให้เองเลยเด้
ครับ โอ้ ครับ ครับอืม
ครับ
สีกะสอคอสลาล่อเรือสละอีสอเสือแม่นอากาศต่อเต่าตัวเดียว
อืม
ศรีสัตตนาคราชพุ่นเด้เพิ่นเขียนชื่อให้เองเลย
โอ้
ศรี
เด้
อืม
สัตตนาคราช
เป็นร่างทรงบ่ค่ะมาเขียน
ครับ
บ่แล้วปู่
อืม
นี่แหละแต่ว่าเพิ่นใส่สโลง
อืมเข้าฝันบ่ค่ะ
ใส่เสื้อขาว
ปู่มาเขียนให้เลยเปล่ะครับ
แม่นเพิ่นใส่เสื้อขาวใส่สโลงผ้าแพรพาดบ่าแต่ว่าไหมหมดของเพิ่น
อืม อืมครับผม
เป็นผ้าไหม
ปู่ศรีสัตตนาคราช
ครับ อืม
ที่อยู่นครพนมนั่นใช่ไหมครับ
บ่รู้คือกันแหล้วบ่เคยรู้จักเนาะ
อันเดียวกันไหม
อืม
เพิ่นมาเขียนให้แหม
เขียนชื่อให้
จ้ามาเขียนชื่อให้นอนนาปีกายนี่ล่ะ
อืม
อืมป้าชื่อปู่ศรีสัตตนาคราชมาเขียนใส่ใส่ไว้ค่ะ
นอนนา แม่น เขียนใส่กระดาษแผ่นบักใหญ่เลยแหล้วเขียนให้
อืม
อืมตื่นมาพอเลยบ่
แต่ว่าก็บ่ได้อันนี้ ตื่นขึ้นมาก็สะเดิดมาเอ้าปู่มาเขียนชื่อให้ตัวนี้
อืมเพิ่นมาเข้าฝัน
ก็คือจำได้มาเลย
ค่ะ
อืมครับอืม
ก็เซิงฝันบ่ฝันนั่นล่ะเพราะว่ามันก็สัมผัสได้
อืม
แต่เรื่องจั่งซี้นะ
ครับผมครับ
ก็ คือก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะก็ผู้เชื่อก็เชื่อหั้นล่ะ
อืม ครับผม ครับผมครับครับ
ผู้บ่เชื่อก็
เอาซะ
มันก็หลายหั้นล่ะเด็กน้อยเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับเว้าไปหลายหั้นล่ะตาม
แม่นเออ FC ก็แต่ว่าที่แน่ๆ
มันบ่นิ่ง
ภาษา
15นี่มาแล้วล่ะ
ต้องออก ต้องจับคำเว้าคำแรกของเพิ่นเนาะครับเนาะ
น้อยมันจิต
อืม
อืม
บ่นิ่ง
ครับ
ค่ะ
คำแรกของเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใด
ค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ติดตาม